กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่ สำหรับช่องทางการติดต่อขอเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้นะครับมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้เลือกเช่าเลือกชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ เอฟ ซี รายการแรกนะครับเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับองค์นี้เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลัก สภาพสวยๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี เก่าเดิมนะครับ สวยๆนะครับองค์นี้ ผิวพรรณเนี่ยถึงยุคเลยนะครับเก่าบึกนะพี่นะเก่าบึก องค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้เช่าหากันเอาไป สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอาเพียงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสวยๆเดิมๆแบบเนี้ย <coughs> ชอบใจรายการไหนก็จัดได้นะอันนี้รายการที่หนึ่ง สามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่สองนะครับจะเป็นเหรียญหล่อปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นเหรียญหล่อข้างอุนะครับข้างอุ หล่อโบราณนะครับ เอฟ ซี เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยนะครับ นี่เหรียญหล่อข้างอุปู่สุขนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับสำหรับเหรียญหล่อข้างอุหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า รายการที่สองเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นสี่ชายนะครับ เอฟ ซี เป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมสวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้ อ่าแล้วดูกระแสโลหะนะครับ มวลสาร ต่างๆนะครับพี่องค์นี้สวยนะครับไม่ต้องพูดเยอะ ง่วงนอนนะพี่นะอาจจะพูดแบบว่า ไม่รื่นปรื้ดนะครับ อ่าแล้วดูนะครับแล้วดูแล้ว ลองพิจารณานะครับลองพิจารณา สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้ก็แบ่งปันให้สามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สามนะครับผม ต่อมารายการที่สี่จะเป็นสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี เก่าๆนะครับมีร่องรอยการใช้มาบ้าง แต่สวยนะครับเนื้อเนี่ยหนึกๆนะครับมวลสารจัดชัดเจน นี่นะครับแบบนี้เลย สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับสำหรับสมเด็จ วัดระฆังนะครับรายการนี้ สวยๆนะครับ เอฟ ซี องค์นี้สวยๆเลยนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าเป็นเหรียญปู่ทวด รุ่นสามนะครับนะเป็นเหรียญเสมา สภาพสวยนะครับ เดิมๆนะพี่น้องนี้ เสมารุ่นสามปู่ทวดเนื้อทองแดง ไม่ค่อยเจอนะครับ นับวันยิ่งหายากนะครับ นี่นะพี่นะเดิมๆแบบนี้นะ ดูตัวตัดนะครับนี่ให้ดูกันชัดๆนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเสมาปู่ทวดรุ่นสามขอสี่ร้อย ต่อมารายการที่ หกนะครับจะเป็นพระปิดตาเก่าเนื้อตะกั่ว องค์นี้เป็นพิมพ์ปั้นนะเนื้อตะกั่ว คล้ายๆพวกปู่เอี่ยมพ่อทับ วัดทองอะไรพวกนั้นนะครับพิมพ์ทรง โดยรวมเนี่ย เนื้อหาตะกั่วเก่ามากนะครับ นี่นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะครับ เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าพิมพ์ยันยุ่งนะครับไม่ทราบสำนักนะพี่นะ อยู่ในกรอบเลทแบบนี้นะพี่เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สามร้อยห้าสิบรายการที่หก ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็น เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับอันนี้น่าจะออกที่วัดสุทัศน์สองสี่เก้ากว่านะ เป็นหล่อโบราณ กระแสโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆหล่อโบราณ นี่นะเวลาขี้บงขี้เบ้าต่างๆ เก่ามากนะครับ เก่ามากนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับ น่าจะออกแถววัดสุทัศน์นะครับที่วัดสุทัศน์ สามร้อยห้าสิบ บาท รายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปด เป็นเหรียญ จตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม เหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เดิมๆนะพี่นะเหรียญนี้ เอา สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าพระสวยเดิมๆนะพี่นะ ไม่ค่อยเจอ สวยนะครับ ตัวตัดชัดเจนเหรียญคมชัดดีนะพี่นะ รายการที่แปด ต่อมารายการที่เก้า เป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองสภาพสวยแชมป์เลยนะครับ เอฟ ซี ไม่ค่อยเจอสภาพสวยแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เนี่ยวีดเลยนะครับ เก่าจริงสวยจริงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ หลวงพ่อสาคร ลูกศิษย์สายหลวงปู่ทิมนะครับ เอา สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท อักขระลายยันต์ต่างๆคมชัดเจนนะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ ขอ สี่ร้อย บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ รายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบนะครับ เป็นลูกอมหลวงปู่ดู่นะครับ วัดสแกนะครับ เอฟ ซี ลูกนี้เอา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกอมปู่ดู่นะครับ นี่เดิมๆสวยๆแบบนี้นะ นี่นะครับ มวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี สามร้อยห้าสิบ บาทแนวลูกอมปูดู เก่าสวย ต่อมารายการที่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อพุทธกวักนะครับ ปีศูนย์ห้า หลวงพ่อทบวัดชนแดน องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เป็นพระหล่อโบราณสวยๆแบบนี้นะครับ มีรอยการตัดใบตัดช่อต่างๆ กระแสโลหะเนี่ยแบบว่าเก่าๆนะครับ เป็นผิวมะขามเปียกนะพี่นะ ผิวมะขามเปียก แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ครับ สวยงามชัดเจน สำหรับพุทธกวักนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสอง จะเป็นพระปิดตานะครับตรงนี้เนื้อทองแดง พิมพ์คล้ายๆปิดตาแร่บางไผ่แต่หล่อมาด้วยทองแดง ไม่แน่ใจว่าเป็นทางสายใต้หรือเปล่า แต่เก่านะครับ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาท เก่าๆแบบเนี้ย นะองค์น้อยๆน่ารักน่ารัก ต่อมารายการที่สิบสามนะครับจะเป็นพระเลี่ยงนะครับ พระเลี่ยงเนื้อดินนะครับลำพูนนะพี่นะ ดูเนื้อดินให้เก่าๆมีลงมีแร่นะครับต่างๆสวยงามดีนะพระเลี่ยงองค์นี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนี่ดูคราบขี้กรุคราบความเก่า ตามซอกต่างๆถือว่าสวยงามดีเลยนะครับ สำหรับพระเลี่ยงองค์นี้นี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่ สิบสี่ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับพระจันทโชตินะครับอายุแปดสิบสามปีนะครับนี่ สองสี่เจ็ดแปดนะครับ เอฟ ซี ให้เป็นที่ระลึกในงาน ฉลองศาลานะพี่นะเก่าๆแบบเนี้ย เอาสี่ร้อยนะครับสองสี่เจ็ดแปดนะครับแล้วดูขอบข้าง ขอบข้างนี่เขาเป็นข้างกระบอกเลยนะครับ สองสี่เจ็ดแปดนี่สภาพใช้หน่อย นะครับผมสภาพใช้หน่อยแต่โดยรวมเนี่ยดูสวยนะครับ สี่ร้อยบาท รายการที่สิบสี่ ต่อมารายการที่สิบห้าเป็นพญาเต่าเรือนนะครับแบบนี้แกะจากงาเก่าๆนะเอาห้าร้อยนะครับ วันนั้นเปิดไว้พันฝ่าวันนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ แต่ขอไม่ลดนะตัวนี้เป็นงาแกะแท้ๆเก่าๆเลยนะครับ จะตีเป็นปูสุกหรือว่าตีเป็นสายไหนอันนี้แล้วแต่ พี่ๆเลยนะครับผมไม่เป็นนะพี่นะแต่ผมว่าน่าจะเป็นปูสุก มีรอยจานแบบนี้ เก่าๆดีนะพี่นะเก่าๆดีห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับที่ระลึกครบแปดรอบเหรียญนาคปรกนะพี่นะปู่ทิม เอาห้าร้อยนะครับเนื้อนวะเหรียญนี้ สวยๆนะเหรียญแบบว่าผิวไฟแดงๆเลยนะครับ ขายราคาเดียวกับทองแดงเลยนะพี่นะ ก็ถือว่าเป็นพระที่ผมเคยลงไปแล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งปันกันแบบ ราคาแบบนี้แล้วกัน นะครับใครไหวใครชอบก็เช่า ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับองค์นี้เหมือนพระนอนกล่องมาเลยนะ มีพวกเศษไอ้กำมะหยี่พี่เห็นไหม สวยงามมากนะครับเสมาเอ้ยไม่ใช่เป็นเหรียญแปดรอบนะครับนาคปรกเนื้อนวะโลหะห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับเนื้อสำริดเก่าๆเอาไปสามร้อยห้าสิบ นี่นะครับ น่าจะเป็นปิดตาพ่อเสงวัดแหลมทรายนะตรงนี้ สายใต้เลยนะครับเนื้อสำริดเก่าๆนะครับถือว่าชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะครับสวยสมบูรณ์ นะครับผมสวยสมบูรณ์นะครับนี่ ปิดตาพ่อเสงแหลมทราย ไม่ใช่พ่อเสงอะไรนะ ปิดตาสายใต้อะ เป็นปิดตาสายใต้นะผมพูดผมพูดไม่ผิดนึกไม่ออกแล้วง่วงนอนพี่ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยห้าสิบ ต่อมารายการที่สิบแปดเป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันองค์นี้สภาพใช้ เนื้อหนึกหนึกเก่าๆนะครับ สวยงามมากนะครับองค์นี้ นี่เลยครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะเดิมๆสวยๆแบบนี้ เป็นพิมพ์เจดีนะครับ พระเกรดจดซุ้มนะครับเนื้อหาเก่าๆนะครับนี่สวยๆเลยนะพี่นะวัดระฆังนะครับ สามร้อยห้าสิบใครชอบปิดปิดได้นะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหล่อนะเอ้ยเป็นรูปหล่อนะครับพระพุทธนะครับพิมพ์ปางไสยญาติวัดสุทัศน์นะครับสองสี่กว่า องค์นี้เก่ามากนะครับเก่ามาก ใครชอบพระหล่อโบราณตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับเนี่ยดูรอยตะบงตะไบนะครับเก่าๆแบบเนี้ยไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วพระเนี่ยหล่อโบราณแบบโบราณจริงนะครับโบราณจริงนี่ เห็นไหม นี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพิมพ์ปางสายญาติออกวัดสุทัศน์นะครับ เป็นพวกหล่อพระประจำวันอะไรประมาณนี้นะพี่นะ ขนาดกำลังน่ารักพี่หนึ่งข้อนิ้วนะความยาวองค์พระไม่ใหญ่เกินไป สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่า วัดถ้ำตะโกนะพี่นะ นี่ เหรียญลพบุรีนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์วัดถ้ำตะโกเนื้อทองแดง ตามซอกมีคราบเหงื่อคราบใคร ติดเห็นชัด สวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวตัดประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ให้ดูกันทุกซอกทุกมุมใครชอบเหรียญวัดถ้ำตะโกนะผมไม่รู้ชื่อหลวงพ่อนะครับ เหรียญลพบุรีสองสี่เจ็ดศูนย์เอาสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวัดพับนะครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ เก่าๆเนื้อนี่แบบว่าสมเด็จเลยนะพี่นะ เก่ามากนะครับตรงนี้ พิมพ์คมชัดด้วยนะครับ เก่าแล้วพิมพ์คมชัดนะครับ สวยงามนะครับเดิมๆเลยนะครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบวัดพับ <coughs> รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อมารายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระร่วงหูยานลพบุรีเนื้อชินเงิน องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท เก่าเก็บ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย ถ้าชอบใจก็ปิดได้นะปิดได้ นี่เนี่ยใบหน้าใบตาคมๆนะ สวยงามดีนะพี่นะสวยงามดีสำหรับ พระร่วงหูยานลพบุรีเนื้อชินเงิน นะครับห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสอง ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับก็จะเป็น เหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อพระธรรมจักร อ่าเหรียญนี้เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย เหรียญเก่าสภาพใช้เมื่อวานเนี้ยเหรียญสภาพดีกว่านี้นะ เมื่อวานสภาพดีกว่านี้เป็นขอบกระบอกเหมือนกันนะครับ เหรียญเป็นขอบกระบอกนะครับ เดิมนะครับเหรียญสวยทองแดงเก่า เนี่ยค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะ สี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพระธรรมจักร ออกวัด เขาวัดธรรมมูลนะพี่นะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ เป็นงาแกะนางกวักเอาสี่ร้อยไม่ทราบสำนัก ไม่ทราบสำนักเอาสี่ร้อยเก่าๆแบบเนี้ย เห็นไหม เลี่ยมมานะพี่นะด้านหลังเป็นนางกวักเลยครับด้านหน้าก็จะเป็นนางกวักเป็นงานะพี่นะเป็นงาแท้ๆสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมออกวัดแม่น้ำคู สี่ร้อยบาทนะครับแม่น้ำคูเหรียญนี้ ลมดำนะพี่นะสวยๆแบบเนี้ย สวยมากนะพี่นะ สี่ร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับออกที่วัดเดิมบางนางบวช เหรียญนี้สามร้อยห้าสิบ เก่าๆสวยๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบ ใครไวใครได้ นะครับใครไวใครได้ วัดบ้านแคนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบหก ต่อมารายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์ คลองตะเคียนของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว เอาไปสี่ร้อยเก่ามาก พิมพ์พระกิ่งคลองตะเคียนหลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาวนะครับ เอฟ ซี ขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท เก่าๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆแบบนี้เลย สี่ร้อยใครชอบปิดได้ปิดนะพี่นะ พิมพ์กิ่งทองคลองตะเคียนหลวงพ่อโบย รายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับศูนย์ห้า เอาไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย เก่านะครับสวยด้วย นานๆเจอ สี่ร้อยบาท เตารีดปู่ทวดศูนย์ห้า ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้า เป็นพระกริ่งเก่า น่าจะเป็นกริ่งสายปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พิมพ์ทรงประมาณนี้ เอาไป สี่ร้อย นะครับ เอาสี่ร้อยบาท สวยๆเดิมๆนะครับ กริ่งดังนะ กริ่งดังอยู่ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบเก้า ต่อมารายการที่สามสิบ เอาสามร้อยห้าสิบเนี่ย เสมาปู่ทิม ทองแดงลงยา ฉลุด้วย สามร้อยห้าสิบบาท ให้ดูนะครับ มีตอกโค้ดตัวนะตรงสังคติ ตัวตัดด้านข้าง ครึ่งใบมีด ด้านหลังเป็นหลังเรียบแล้วมีจาน สามร้อยห้าสิบบาท ใครไม่เช่าก็แล้วแต่ ผมแนะนำพระสวยให้หนึ่งองค์ราคาถูกๆ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ